สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังเกาหลีมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Man Standing Next เป็นหนังในปี 2020 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ลีบยองฮุน รับบท คิม หัวหน้าหน่วยข่าวกรอง ลีซังมิน รับบท ประธานาธิบดีปาร์ค ในที่นี้ขอเรียกว่าปาร์คสั้นๆนะครับ ควักดูวอน รับบท ยงกัก และลีฮีจุน รับบท ควัก หัวหน้าฝ่ายความมั่นคง สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ในยุคที่เกาหลีใต้ปกครองโดย ปาร์ค ประธานาธิบดีที่ยึดอำนาจมาจากกองกำลังทหาร ซึ่งปกครองมาแล้ว 18 ปี ซึ่งมีอดีตหัวหน้าหน่วยข่าวกรองเกาหลี ชื่อ ยงกัก กำลังเดินเรื่องฟ้องร้องปาร์ค ในฐานะที่ทำให้ประเทศเกาหลีตกอยู่ในภาวะล้มเหลว แล้วแฉเรื่องราวต่างๆที่เขาเคยทำสมัยเป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรอง เรื่องนี้ไปถึงหูปาร์ค ทำให้ปาร์คต้องเรียกตัวคิม หัวหน้าหน่วยข่าวกรองคนปัจจุบันมา ให้ไปจัดการยงกัก คิมจึงเดินทางไปอเมริกาเพื่อไปจัดการเรื่องนี้ เมื่อถึงที่หมาย คิมไปเจอยงกักทันที และขู่ว่าให้เลิกทำแบบนี้ซะ ถ้าไม่อยากมีปัญหา ยงกักจึงตอบกลับว่า มาถึงขั้นนี้แล้ว เป็นไงเป็นกัน คิมจึงบอกว่า ให้เวลา1วันไปคิดดีๆ พรุ่งนี้ให้เตรียมหลักฐานที่จะแฉทั้งหมดมาให้ ไม่อย่างนั้นไม่รอดแน่ แล้วคิมก็จากไป เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสองพบกันที่สวนสาธารณะ ยงกักยอมมอบหลักฐานทั้งหมดให้แก่คิม เพื่อจบปัญหาเรื่องนี้ แต่ยงกักยืนยันจะไม่กลับเกาหลีใต้ เพราะห่วงเรื่องความปลอดภัย เมื่อได้ข้อมูลทั้งหมด คิมจึงเดินทางกลับเกาหลี เมื่อกลับถึงเกาหลี คิมก็พบปัญหาใหม่ เนื่องจากควัก หัวหน้าฝ่ายความมั่นคง พบเครื่องดักฟังที่ห้องปาร์ค ทำให้คิมถูกควักต่อว่าอย่างหนัก เมื่อปาร์คเข้ามาในห้อง จึงสั่งให้คิมไปคุยกับนักการทูตอเมริกา เพื่อจัดการเรื่องนี้ เมื่อคิมไปพบนักการทูต นักการทูตก็บอกว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นอะไร อีกอย่าง ประเทศคุณปกครองโดยเผด็จการมา 18 ปีแล้ว ย่อมมีศัตรูเยอะเป็นธรรมดา คิมจึงออกไป ควักเริ่มเลื่อยขาเก้าอี้คิม โดยการใส่ร้ายคิมต่างๆนานา กับพวกหัวหน้าหน่วยงานต่างๆ แต่คิมก็ยังได้รับความไว้วางใจจากปาร์ค จนมีวันหนึ่ง ลูกน้องคิมจับคนดักฟังได้ คิมจึงไปสอบสวนด้วยตนเอง ซึ่งคนที่ดักฟังนั้น ได้รับงานมาจากควักให้มาดักฟัง คิมจึงรู้แล้วว่าควักต้องการเป็นศัตรูกับเขา ทางด้านยงกักยังคงเดินหน้าแฉปาร์คต่อ ซึ่งตอนนี้ยงกักอยู่ที่ปารีส ปาร์คโมโหมากที่ยงกักหักหลังเขา ปาร์คจึงสั่งให้คิมไปจัดการขั้นเด็ดขาด คิมจึงจัดมือสังหารไปที่ปารีสและจัดการยงกัก ซึ่งตอนแรกคิมทำใจไม่ได้ที่จะจัดการยงกัก เพราะเคยเป็นสหายร่วมรบตอนที่ปฏิวัติพร้อมกันกับปาร์ค แต่คิมก็ต้องทำตามคำสั่ง ระหว่างนั้นคิมได้รับข่าวจากหน่วยข่าวกรองว่าควักทำการสะสมอาวุธ เพื่อที่จะทำการบางอย่าง คิมจึงรู้ทันทีว่าควักต้องการสังหารปาร์คแล้วขึ้นมามีอำนาจแน่ๆ เมื่อคิมส่งมือสังหารไปจัดการยงกัก ตอนนั้นเองทีมมือสังหารของควักกำลังปฏิบัติการเช่นกัน แต่สุดท้ายทีมของคิมสามารถฆ่ายงกักได้สำเร็จ คิมจึงไปรายงานเรื่องนี้แก่ปาร์ค ปาร์คพอใจกับผลงานมากๆ หลังจากนั้นควักกลายเป็นคนโปรดของปาร์ค เนื่องจากถูกควักเป่าหูต่างๆนานา โดยมีวันหนึ่งลูกน้องรายงานคิมว่าปาร์คมีงานเลี้ยงที่เซฟเฮาส์ เชิญเฉพาะควักไม่ได้เชิญคิม คิมจึงเอะใจขึ้นมาได้ ค่ำวันนั้นเอง คิมลอบเข้าไปในเซฟเฮาส์ของปาร์ค แล้วดักฟังสิ่งที่ปาร์คและควักพูดคุยกัน จนควักต้องออกไปคุยโทรศัพท์ ปาร์ครับสายสายหนึ่ง และได้ตะโกนด่าคิมต่างๆนานา ว่าจะต้องจัดการคิมให้ได้ หลังจากวันนั้น ปาร์คนัดประชุมหัวหน้าหน่วยงานต่างๆ รวมถึงควักและคิม ปาร์คบอกว่าตอนนี้นักศึกษาและประชาชนในปูซานออกมาประท้วง ยึดสถานีโทรทัศน์ เพื่อต่อต้านการทำงานของรัฐบาลปาร์ค ปาร์คจึงขอความเห็นว่าจะทำยังไงดี ควักเสนอให้นำรถถังบุกขยี้พวกนักศึกษาและประชาชน คิมรีบแย้งทันทีว่าถ้าทำแบบนั้นประชาคมโลกจะมองเรายังไง ให้รีบคืนตำแหน่งผู้ว่าการปูซาน จะทำให้กระแสสงบลง ปาร์คจึงตัดสินใจใช้กำลังปราบปรามนักศึกษาและประชาชน โดยขึ้นฮอไปดูสถานการณ์พร้อมกันกับควัก และให้คิมรออยู่ที่นี่ หลังจากผ่านไปหลายวัน สถานการณ์การประท้วงเริ่มตึงเครียด ปาร์คเรียกตัวคิมให้มาที่งานเลี้ยงในคืนนี้ คิมจึงรู้แล้วว่า นี่คือโอกาสเหมาะที่จะจัดการปาร์คและควัก คิมจึงนัดแนะลูกน้องให้ล้อมตึกที่จัดงานเลี้ยงไว้ คืนนั้นคิมไปงานเลี้ยงตามปกติ และนั่งดื่มกินกับปาร์คอย่างสนุกสนาน ผ่านไปสักระยะ คิมขอตัว เขาจึงไปหยิบปืนพกในตู้เซฟ แล้วเข้ามาในงานเลี้ยง คิมถามว่าเมื่อไหร่ปาร์คจะลงจากตำแหน่ง เพราะประชาชนเดือดร้อนมาก ปาร์คบอกว่าไม่ยอมลงจากตำแหน่งหรอก เมื่อคิมเห็นว่ายังไงปาร์คก็ตัดสินใจอย่างนี้แล้ว จึงคว้าปืนออกมา ยิงปาร์คตายคาที่ และตามด้วยควักที่โดนยิงตายคาที่เช่นกัน หลังจากฆ่าปาร์คและควัก คิมเดินทางไปพร้อมกับเลขาประธานาธิบดี คนขับรถจึงถามว่าจะไปที่หน่วยข่าวกรองหรือสำนักงานกองทัพ คิมตัดสินใจไปสำนักงานกองทัพ ทำให้เขาถูกทหารจับตัวในที่สุด ศาลทหารตัดสินให้ประหารชีวิตคิม ในคำให้การนั้น คิมให้การว่าที่คิมจำเป็นต้องฆ่าคนทั้งหมด เพราะไม่อยากให้ประชาชนเดือดร้อนจากปัญหาที่พวกเขาอยู่ในอำนาจนานเกินไป จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องออกแนวการเมืองครับ มีการชิงไหวชิงพริบ สนุกมากๆ และการดำเนินเรื่องอาจจะงงๆนะครับสำหรับใครที่ดูต้องใช้สมาธิในการดูมากๆ ใครชอบหนังประวัติศาสตร์การเมือง แนะนำครับ เป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ